สวัสดีครับผม หนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม รีวิวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมรีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ ครั้งนี้ก็คือที่สั่งมาจาก Lazada นี่ก็คือเป็น ไมโครโฟนครับไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมซึ่ง จะเป็นไมโครโฟนคุณภาพดีหน่อยก็คือใช้ กับโทรศัพท์ใช้ในการร้องเพลงต่อไมค์ร้องคาราโอเกะหรืออาจจะไลฟ์สดก็ได้หรือแม้แต่ ใช้ถ่ายคลิป อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม ราคาผมจำไม่ได้ฮะ น่าจะประมาณ ปกติมันจะติดราคามาให้นี่มันไม่มีเลย จำได้ว่า30กว่าบาท40เนี่ย30กว่าบาท20กว่าบาท29 30ประมาณเนี้ย29 30 49ไม่เกินเนี้ย ผมว่าถูกมาก โอเคเดี๋ยวลองดูว่า มันคุณภาพเสียงขนาดไหนนะครับ ผมจะลองบันทึกเสียงใส่ในเครื่องนี้ดูนะครับ <coughs> เสียง ปั๊บ บันทึกเสียงนะครับ เทส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ที่หาฟงหวันชดงอปุย หยัดหยับก้องโหสอยเฉย เทสฟังเสียง
Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ที่หาฟงวันชดงอปุย หยัดยับกองโหสอย
อ๋อ
เฉย
อย่างนี้ได้เลยผมว่า ได้เลยผมว่าชอบเลยโอเคเลย
Test 1 2 3 4 5
โอเคเลยครับก็คือว่า ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับเอามาร้องอัดคาราโอเกะก็ได้เอามาพูดเอามาใช้งานอะไรอย่างอื่นก็ได้ อย่างผมอาจจะเอามาช่วยในการอัดคลิปเนี่ยนะครับผมประมาณหนึ่งได้นะครับผมหรือบางคนอยากจะไลฟ์สดหรือ อะไรเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้เลย โอเคครับผมถือว่าตัวนี้ รูปลักษณ์ดีไซน์ก็เล็กกระทัดรัดนะครับผมใช้งานง่ายนะครับผม ตัววัตถุดิบก็ทั่วๆไปตามท้องตลาดไม่ได้เลิศหรูอะไรเลยนะไม่ได้แย่อะไรนะครับผมแล้วก็ ประโยชน์การใช้งานเนี่ยนะครับผมก็ อย่างเงี้ยครับอย่างที่อธิบายไป บันทึกเสียงนะครับผม แข็งแรงทนทานไหมก็คงระดับหนึ่งนะครับผม เทียบกับราคาผมจำได้ว่าหลักสิบเนี่ยผมถือว่าถูกมากถือว่าโอเคผมถือว่าคุ้มค่านะเนี่ยใช้งานได้ ดูแลให้ดีหน่อยผมว่าก็อยู่ได้เป็นปีนะครับผมส่วนใหญ่ไอ้ของพวกนี้ ตัวไม้ยังไม่เสียหรอก จะเสียตรงขาดมากกว่าตรงใช้งานตรงถือไปถือมาแล้วก็ ดูแลไม่ดี โอเคครับผมถ้าจะสรุปนะครับผมตัวนี้นะครับผมถ้าจะให้ดาวนะครับผม โอเคผมให้ที่4ดาว ผมให้4ดาว4ดาวเลย4ดาวเนี่ยเพราะไม่ใช่ว่าของมันดีเลิศอะไรมากมายแต่ผมให้เพราะมันคุ้มค่า ราคาถูกและใช้งานได้ดีครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่เสียสละเวลาดูคลิปไร้สาระอะไรแบบนี้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีคลิปอะไรอีกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมดูราคาแล้วนะครับตัวนี้นะครับการเข้าใจผิดตัวนี้ผมซื้อมาในราคา115 บาทแต่ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดี โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ